หมัดซ้ายเตะซ้ายครับทวนทอง วงในใครตีใครครับวงในใครตีใครครับตีเข่าซ้ายมาเพชรศักดา ทวนทองว่ายังไงครับขึ้นคอไว้เลยครับ ตีไม่ตีครับแหมยังหมุนติ้วๆกันอยู่ครับเหน็บซ้ายไป
นี่ครับพยายามจะเน้นพละกำลังในวงในครับ ช็อตเมื่อสักครู่นี้ครับโอ้ยแทงขวายาวๆของทวนทองครับ ทางด้านเพชรศักดาครับขออภัยครับ ทวนทองขยับเดินบ้างครับขยับเปิดเกมเดินบ้างครับจับในได้เสียบซ้าย ขึ้นคอขยมเด้งเข่าขวาอัดเข้าไป พยายามจะกดลงมาครับทวนทองไล่แขนศอกซ้ายสับเข้าไปครับแม่โดนขวาคืนมาครับ ถ้า ป้องกันตัวไม่ดีหลวมๆนี่หลับได้ทั้งสิ้นแล้วครับ
เดือดแล้วครับยกนี้เดือดแล้วครับหมุนมาเหลี่ยมนี้แล้วนี่ครับ เททิ้งลงไปครับ แทงขวามาจับได้เทเอา
ทางด้านเพชรศักดานี่เดินแล้วโอ้โดนหมัดทำท่าเมาครับศอกซ้ายฟันเข้าไปครับ ซ้ายเติมเข้าไปอีกทีครับ ยังคงเดินต่อครับเพชรศักดาครับแม้ว่าจะ โดนหมัดทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับ แต่ว่าอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับขณะที่ทวนทองครับตั้งรับจังหวะ2ครับอาศัยความเก่าครับเนี่ยดันแล้วก็ หาจังหวะโอ้โหโดนซ้ายครับจังหวะนี้ครับจับในได้พยายามจะขวางครับเพชรศักดาบิดหักกระตุกดึงครับโอ้โหแข็งแรงเหลือเกินครับทวนทองช็อตนี้ครับ
โอ้วงในครับ อาศัยความแข็งแรงเลยครับ บิดล้มลงไป เพชรศักดาลุกขึ้นมาครับ แทงเข่าขวาตีขวาคืนครับ เล็งละเล็งละทวนทองเล็งแล้วสับครับ แข้งขวาเพชรศักดาทวนทองแข้งซ้าย อุ้ยสับเอาเลยครับชิงสับเอาเลยครับลักสับเอาเลยครับตีเข่าขวาครับเพชรศักดาทวนทองแทงขวาแล้วคาครับ
นี่ครับอย่ายุบอย่าย่นให้เห็นนะครับทางด้านทวนทองว่าเพชรศักดานี่เดินได้ตลอด5ยกอยู่แล้วครับ นี่ครับยิ่งเดินยิ่งโดนขณะที่ทวนทองเองครับก็อาศัยจังหวะความเก๋าครับ ตีหัวเข้าบ้านครับโอ้จังหวะนี้บวกศอกนะครับแต่ว่ายังไม่มีใครโดนจุดสำคัญครับเกี่ยวได้หักดึงลงหักเทแข้งซ้ายไม่ถึงครับโอ้โห ยังคงเดินต่อเนื่องครับเพชรศักดาครับ จับในได้เสียบเข้าอุ้ยคีบคอลงมา ทวนทองไม่เล่นด้วยครับพยายามจะดันออกแล้วฟันศอกขวาอัดเข้าไปครับ โยก ศอกซ้ายครับแข้งขวาเติมเข้าไปครับ
ใช้ความใหญ่ความสดแล้วครับพยายามเบียดครับเพชรศักดา วืดวาดไปแข้งซ้ายของทวนทองหมัดซ้ายลำตัวครับเจอแข้งขวาโต้คืนแล้วขออีก
เข้าไปเหมือนเดิมครับทางด้านเพชรศักดาครับโอ้ยเสียบขวาครับ ไล่แขนขึ้นคอได้ครับกดลงมาเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับพยายามจะบิดจะกระตุก เสียบซ้าย เสียบซ้ายครับแหมจังหวะนี้ครับหักเททิ้งลงไปครับทางด้านทวนทอง
หลักเหลี่ยมดีนะครับทวนทองครับแต่เดี๋ยวดูเรี่ยวแรงครับ เพชรศักดาแทงขวาแทงเข่าซ้าย หมัดขวามาโต้คืนด้วยเข่าครับ แทงเข่าขวาเพชรศักดาแทงขวาครับ ต่อยลำตัวไปทวนทองเจอศอกสับมา แทงเข่าขวาแทงเข่าซ้ายครับ แทงขวา เพชรศักดาโอ้ยมาต่อเนื่องเลยครับ
นี่ครับพยายามจะเดินโอ้ยอัดเข้าไปครับทางด้านเพชรศักดาครับ เป้าหมายของเขาคือปิดบัญชีนะครับรอดไม่รอดครับทางด้านทวนทองครับ แต่ว่ายังยืนสู้อยู่ด้วยหัวใจแหละครับแต่ว่า อาวุธนี่ ยกขาเริ่มจะอ่อนแรงแล้วครับทางด้านทวนทองครับ เพชรศักดาเดินต่อเนื่องครับเบียร์เข้าไปครับเสียบขวาครับ กินเหลี่ยมกินทรงเดินขย่มไปเรื่อยครับเพชรศักดา นี่ครับโอ้ยกระทงขวาลูกนี้ครับ พยายามจะบิดจะดึงอยู่ครับ นี่ครับแต่อาวุธของทวนทองนี่เบาแล้วครับพี่เอก
ลุยต่อแล้วครับเพชรศักดาครับถีบเอาไว้ถีบหน้าเลยครับ ตีเข่าขวาเพชรศักดา เดินขยับเข้าไปครับเพชรศักดาครับกดดันอย่างต่อเนื่องโดนต่อยท้องไม่สนใจครับแทงเข่าซ้ายคืนตีเข่าขวาเพชรศักดา
นี่ครับเป้าหมายของทางด้านเพชรศักดาก็จะปิดบัญชีแล้วครับแต่ว่า ทางทวนทองก็ยังสู้อยู่ครับโอ้ยศอกขวางัดเข้าไปครับ เนี่ยครับเด้งเข่าขวาฮึดสู้อีกครั้งนะพยายามบิดดึงเข้ามาเอาละครับแข้งซ้ายซ้ายลำตัวต่อยซ้ายบนครับนี่ครับต่อยลำตัวก็ทำท่าจักรจี้เหมือนกันทางด้านเพชรศักดาครับซ้ายยาวๆครับ ฮึดอีกครั้งครับทางด้านทวนทองครับโอ้ยเสียบขวาลูกนี้ครับเสียบขวาอัดเข้าไป โอ้โห ต่อยได้ก็ทำท่าจะมาครับแต่ว่าโดนจับในนี่ชัดเจนแล้วครับ
โดนแทงขวาอีกแล้วครับ ตีเข่าขวาขึ้นไปครับ พยายามกัดฟันสู้เต็มกำลังเหมือนกันนะครับทวนทอง แหมแต่ว่าเรี่ยวแรงเนี่ยเสียครับ คิดได้ทำได้หรือเปล่าพยายามต่อยท้องไปครับเพชรศักดาตีขวาแล้วก็หมดยกที่สี่ หมัดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ ยังโดนไม่เต็มหมัดซ้ายลำตัว พยายามดักเสียบดักเตะเอาไว้ครับเพชรศักดา
นี่ครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเพชรศักดาฮึดต่อยหมัด 1-2 ครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับแข้งขวาอัดเข้าไปแข้งขวาโต้คืนมาครับเพชรศักดา เหมือนจะมั่นใจในผลงานครับแต่ว่าทวนทองไม่สนใจครับพยายามจะเดินต่อยล่างสลับพลแล้วก็เดินเบียดเดินชนเข้าไปครับยกสุดท้าย เอาแรงฮึดมาจากไหนไม่ทราบครับ เพราะว่าบนล็อกนี่มีฉีดยาให้หลายกำปั้นนะพี่เอก
ฮึดมาแล้วครับ พยายามฮึดครับ แต่ว่าเนี่ยครับกอดเอาไว้เลยครับไม่ให้ต่อยครับเพชรศักดากอดเอาไว้ก่อน 2 นาทีกว่าๆครับได้ไม่ได้ทวนทองเดินเข้าหา
พยายาม
หมัดเท่านั้นครับแหมต่อยได้ทีเดียวครับ
ต่อยได้ทีเดียวทางด้านเพชรศักดาก็รวบแล้วก็กอดอู้เวลาเผาเวลาไปเรื่อยแล้วครับ นี่ครับทำท่าจะเจียนอยู่เจียนไปครับทวนทองแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับยก5นี่ฮึดอีกครั้งนึงครับพยายามจะไล่ต่อยหมัดอัดเข้าไปครับแต่ว่าเพชรศักดานี่เห็นอาวุธหมดแล้วครับเวลาอีกนาที40วิครับ ปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือเปล่าครับทางด้านอู้ยจังหวะนี้ครับแหมถ้าโดนนี่มีโอกาสหลับแล้วครับแต่ว่ามันไม่โดนนะครับ
เอาอีกหน่อยครับเอาอีกหน่อยครับอย่าเพิ่งไปยอมครับ ต่อยขวาลำตัว หมัดอย่างเดียวครับ เพชรศักดาก็รู้ทันเลยครับ เดินเข้าไปครับยังไม่สิ้นเสียงระฆังก็ยังไม่ยอมครับ หมัดมีไหมหมัดมีไหมครับกอดเอาไว้อีกแล้วครับเพชรศักดาครับเผาเวลาไป
นาทีสุดท้ายครับ ก็พยายามทำเต็มที่นะครับทางด้านทวนทองครับต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจครับโดนไปทำท่านี่หลายคนมองว่าไม่น่าจะครบยกครับแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วครับหัวใจที่แข็งแกร่งของเขาครับ ยืนสู้จนวินาทีสุดท้ายครับขณะที่เพชรศักดาเองครับก็ต้องชื่นชมครับวันนี้ครับวางเกมวางแผนมาละเอียดพอสมควรแล้วครับ รู้ว่าทางด้านทวนทองนี่สภาพร่างกายดูเป็นรองครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับแผนของเขาที่วางมาครับและสุดท้ายครับกำลังจะสำเร็จในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับนี่ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด นั่นหมายความว่า ไม่โดนหมัดของทางด้านทวนทองลงไปนับซะก่อนนะครับ แต่ว่าทวนทองเองก็ดูช้าลงไปชัดเจนแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับ รอชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ พยายามจะทำเต็มที่แล้วครับทางด้านทวนทองครับ กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับรวบรวมใบคะแนน ใบที่2ครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาครับหันไปชูมือให้ทางด้านเพชรศักดาพักยก789ไทเกอร์เป็นฝ่ายเอาชนะทวนทอง